สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะประจำปักหลังนะคะของเดือน มกราคม 2564 ดูไพ่พลังงานของพวกคุณกันเลยนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อ้าว The Sun จ้ะThe Sun ค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะไพ่ The Sun ปรับตัวได้อยู่ในภาวะที่เข้าใจในความต้องการของตัวเองแล้วก็รู้ช่องทางว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องไปในทิศทางไหน นะคะดีขึ้นกว่าเดิมเอาง่ายๆใครทุกข์อยู่ตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมพลังงานของคุณ ทีนี้มาดูว่าคุณเจออะไรกันบ้างชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ7ดาบค่ะเจอใครโอเคเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า The Star มันทั้งคุยชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจอความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะถูกแบบ นอกใจรักซ่อนเร้นหรืออะไรต่างๆมาเยอะนะคะ คุณจะไปหลายทีแล้วคุณยังต้องติดอยู่ในวังวนแบบนี้นะคะ8ดาบนะคะ7ดาบด้วยเนาะ แต่เขาเองก็เหมือนกับมาง้อมาพูดคุยอะไรกับคุณนะคะ คุณฮิลตัวเองมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะที่แบบเข้าใจในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วนะคะคุณรอมามากกับความสัมพันธ์ตรงจุดนี้บางคนความสัมพันธ์นี้มันยาวนานมากแล้วนะคะ The Lover ท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะความสัมพันธ์นี้มันยาวนานมากแล้วถ้าเป็นในกรณีรักซ้อนเนี่ยมันเป็นภาวะที่เหมือนว่ารักซ้อนแต่พวกคุณรักกันมีภาวะของการที่แบบ ซ้อนจริงแต่ว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันไม่สามารถไปได้จากความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะด้วยเหตุผลตรงนี้นะคะ บุคคลคนนี้เนี่ย เขาคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ไว้ใจกันมาก่อนด้วยช่วงหนึ่ง มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับระหองระแหงกันในเรื่องมือที่3หรืออะไรเงี้ยแล้วมันไม่ไว้ใจกันมาก่อน ช่วงหนึ่งด้วยนะคะเกิดเป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้ด้วยนะThe Chariot บางท่านคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ นะคะแล้วก็ The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกสถานการณ์ที่บางท่านบางคนชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเจอก็คือ คุณตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วใช่ไหม <laughs> นะคะเนี่ย The Death ขึ้นมาอย่างนี้เลยทางใครทางมันแล้วใช่ไหมคะ ในกรณีบางท่านบางคนก็ได้แต่ว่ามัน toxic อะจบไปแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะพลังงานของคุณเป็นไพ่ The Sun คุณหลุดจากวังวนอะไรวังวนหนึ่งแล้วที่ทำให้ชีวิตมันหาทางออกไม่ได้เลย ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะหรือภาวะคือเขาก็ไปแล้วห่างกันแล้วนะคะ ส่วนในความสัมพันธ์ที่ยังมีอยู่มันเหมือนยังคาราคาซังแล้วมันถดถอยลงไปเยอะ นะคะ ความโรแมนติกหรือความรู้สึกอะไรต่างๆมันหาบทสรุปหรือข้อสรุปยังไม่ได้ นะคะทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Six of Swords โอเค ไฟ9ดาบ เขาก็ตกใจเหมือนกันกับการตัดสินใจของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณไปเจอเหตุการณ์ที่ว่าคุณจับได้ว่ามีใครอีกคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณเลยตัดสินใจที่จะจบและแยกกันแต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ก็คือว่าพอจับได้แล้วเขาก็ไปก็ได้เช่นเดียวกันถามว่าเขาทุกข์ไหมรู้สึกแย่ไหมรู้สึกแย่นะคะตอนนี้แต่เหมือนเขาก็จำใจที่จะต้องออกไปจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันแยกกันไปก่อน นะคะมันมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ส่วนเกินนะ อีกกรณีหนึ่งนะชาวมิถุนนะคะ คุณเองหรือเปล่าที่เป็นคนที่มีใครของคุณอยู่แล้วแล้วเขาเพิ่งมารู้ แล้วเขาก็จบแล้วก็เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เลยตอนนี้สิ่งที่เขาคิดก็คือว่า สองจิตสองใจแหละ อยากกลับมาสองจิตสองใจคืออยากกลับมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงเขาน่าจะมองว่าดูให้คุณเป็นคนเริ่มว่าจะเอายังไงต่อเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ ตั้งโจทย์ในความสัมพันธ์นี้แหละให้คุณเป็นคนดำเนินการในความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงต่อมากกว่านะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ Page of Swords มีเกณฑ์ที่จะทำสงครามกันทางโซเชียลมีเดียนะมีเกณฑ์ที่จะมีสงครามกันทางโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นสงครามจากฝั่งทางนู้นด้วยแล้วแฟนของเขาด้วยคนของเขาด้วยหรือสลับกันได้สงครามจากคุณ คนของคุณนะคะWheel of Fortune ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ The Fool ค่ะต่างคนต่างอาจจะไม่แคร์อะไรกัน นะคะไม่แคร์อะไรกันทางใครทางมันกันไปนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่า คือมันไม่มีมันเป็นภาวะที่เหมือนกับไม่แคร์กันอะมีสงครามทางโซเชียลหรือว่าสงครามประสาทอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะบอบช้ำกันเข้าไปอีกนะคะแต่สถานการณ์นี้ก็ออกมาบอกว่าพวกคุณยังไม่มีเกณฑ์ที่หายกันไปจากชีวิตหรอกค่ะในช่วงนี้ ยังไงก็จะวนๆเวียนๆกันอยู่ไพ่ The Empress ออกมาบอกว่าสิ่งทำไมถึงยังไม่วนเวียนทำไมถึงต้องวนเวียนกันไปเหมือนเขามีภาวะของทั้งคุณและเขา เป็น The Empress ในใจซึ่งกันและกัน นะทั้งคุณและเขาเป็น The Empress ในใจซึ่งกันและกันมันเลยทำให้ยังวนเวียนกันอยู่ถ้าไม่มีสงครามทางโซเชียลเกิดขึ้นก็อาจจะแบบมาส่อง ถ้าแบบไม่มีแล้วค่ะหมอบล็อกไปหมดแล้วค่ะ คุณอาจจะรู้ข่าวอะไรบางอย่างนะคะบางคนอาจจะแบบขั้นถึงแบบฝันถึงเขาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะคะ สลับกันได้ด้วยนะ การงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน The Strength ค่ะโอ้ สี่เหรียญ ต้องทำ กระบี่มือเดียวหรือเปล่าใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ป่ะ ยังมีภาวะที่เหมือนกับประมาณว่ายังต้องสู้ฝ่าฟันเนาะ The Strength นะคะกับงานที่มันเหนื่อยยากยังไม่มีใครช่วยอะไรเราได้สักเท่าไหร่แต่ไพ่บอกว่าคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของงานนะในช่วงนี้ใช้เสน่ห์ของคุณค่ะในการที่ทำให้งานของคุณราบรื่นไปทางที่ดีสินะคะขอความช่วยเหลือจากใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดูแล้วงานของคุณที่เป็นอยู่มันก็ไม่ง่ายเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะรายจ่ายยิบย่อยเข้ามาตลอดเลยรายจ่ายแบบกระทันหันเข้ามาตลอดเลยนะคะ The Tower นะเป็นรายจ่ายที่แบบทำตัวเองด้วยแล้วก็ ดวงทำด้วยนะคะดวงเราด้วยนะคะแต่ไพ่ The Magician ยังออกมาโอเคอยู่ในที่นี้คือ คุณมีช่องทางเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งมีช่องทางในการหมุนเงินได้ตลอดเวลาหรือโชคยังช่วยอยู่นั่นแหละนะ The Magician แต่ The Magician เขาเป็นคนลงมือทำแต่ทำตามอารมณ์เขานะคือลักษณะคือคุณมีช่องทางแหละบางทีคุณก็ไม่ทำช่องทางในการหาเงินแต่ก็ไม่ทำแต่บางทีก็อยากหาเงินก็ทำ ประมาณนี้นะคะอ่ะ คนโสดจ้ะ คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Magician Woman โอ้โอเคค่ะ เตรียมตัวรับมือจะมีคนเข้ามาหาคุณค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมีคนเข้ามาหาคุณแต่ว่าไพ่เก้าถ้วยออกมาบอกว่ามันเป็นภาวะที่เหมือนว่าดูให้ดีบางคนเข้ามาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบมาแบบรักซ้อนๆก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเก้าถ้วยแบบนี้คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมีเกณฑ์ที่จะเป็นเพศ LGBTQ ใช่ไหมเข้ามาหาคุณด้วยไม่ใช่แค่เพศเดียวนะคะ เนื้อหอมเอาง่ายๆเนื้อหอมนะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะกับ คนสถานะไม่ชัดเจนจ้ะ Sorcerer oh my god Queen of Cup ค่ะ คุณต้องควบคุมภาวะของตัวเองอารมณ์ให้อารมณ์ปกติให้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เราคิดทุกข์อยู่คนเดียวไม่ได้กำไรเลยเขาไม่ทุกข์กับเราด้วยไม่ได้อะไรด้วยนะคะไพ่เตือนเรื่องภาวะของจิตใจของคุณช่วงนี้ค่ะเพราะคุณจะได้รู้ได้เห็นอะไรมาเป็นละลอกละลอกกับเรื่องข่าวอะไรต่างๆด้วยข่าวลือของเขาข่าวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากที่ไม่อยากรู้ก็อาจจะต้องรู้ขึ้นมา เตรียมรับมือแล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อคนมีคู่ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ending and being แล้วก็1เหรียญ สองไม้เท้าความสัมพันธ์นี้ยังจะมีการถูกรักษาความสัมพันธ์กันไว้ต่อเรื่อยๆนะคะด้วยเรื่องของอะไรเรื่องของมีผลประโยชน์อะไรต่างๆร่วมกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีเรื่องธุระเรื่องเหตุและผลที่จะต้องไปกันต่อฉะนั้นคุณต้องรีบหยุดปัญหาให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อย่าเอาปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นตัวที่ทำให้ขัดจังหวะความสัมพันธ์ของคุณให้มันแบบเป็นจุด toxic และสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นที่คุณจะต้องทำแล้วคิดร่วมกันหรือตัดสินใจอะไรร่วมกันอีกนะคะ เหรียญออกมาทั้งนั้นเลยนะคะ ระวังเรื่องปากเสียงอะไรที่พูดกันแบบรุนแรงนะคะคุณยังมีเกณฑ์ชะตาของการเป็นคู่กันอยู่นะ คู่กันอยู่นะคะบางทีต้องให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันบ้างนะคะเนี่ยคุยกันแต่เรื่องเก่าๆเรื่องไม่ดีที่ผ่านมาจดจำแต่เรื่องไม่ดีเรื่องเก่าๆนะคะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสนใจส่วนตัวดูเรื่องส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างแอดไลน์มานะจ๊ะแล้วก็ จะบอกว่าไลน์ที่แอดเนี่ยข้างล่างที่อยู่ในช่อง description box เนี่ยนะคะ กดลิงก์ที่เป็น LINE แอดนะที่เขียนว่า LINE แอดนะคะโอเคทุกคนประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะโอเคโชคดีค่ะ อ่ะเจอกันใหม่ปักหน้านะสวัสดีค่ะ